สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC นี่วันนี้พี่ก็จะมาจัดการหอยที่เพื่อนเอามาให้ค่ะ FC มาดูซิว่าพี่จะกระเทาะก้นของหอยได้ไหมนะคะ เพราะว่าพี่จะเอาไปแกงขี้เหล็กค่ะ FC เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าพี่จะกระเทาะได้ไหมเนาะ FC เนาะ นี่ เดี๋ยวพี่ลองดูก่อนนะคะ FC เดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าพี่จะตั้งกล้องแบบนี้ไม่เป็นนะคะ FC ว่าพี่จะกระเทาะก้นหอยได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวคอยดูก่อนเนาะ FC เนาะ ค่ะ FC ตอนนี้พี่ก็จะกระเทาะไอ้ก้นหอยจุ๊บนะคะ FC โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยค่ะ FC มันไม่แตกค่ะ โอ้โห มีดแหว่งเลยอ่ะ FC ดู นี่ นี่ มัน FC ต้องเชื่อพี่นะนี่ พี่ไม่ได้ล้อเล่นนะคะนี่ พยายามแล้วนะ ดูค่ะ นี่ โอ้ย แล้วเราจะได้กินหอยไหมนี่ ฮะ เราจะได้ดูดก้นหอยไหมคะ FC ฮะ โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลย มันกระเทาะไม่ได้อ่ะ ไม่ได้สักอันเลยอ่ะ นี่ดูความแข็งแรงค่ะ FC มันไม่ใช่เล่นๆ นะ แต่พี่เคยบอกเมื่อก่อนเนาะที่พี่ทำคลิปอะว่าหอยที่เดนมาร์กน่ะ ก้นมันแข็งมากค่ะ FC จะไม่สามารถที่จะกระเทาะก้นมันได้เลยอะดู นี่มีดแหว่งแล้วนี่ นี่ค่ะ มีดแหว่งหมดแล้วนะคะ แต่พี่จะทำยังไงอะ FC นะ พี่กระเทาะไม่ได้อะ พี่จะต้องต้มและเขี่ยออกค่ะ FC พี่จะต้องเอาไปต้มก่อนค่ะ FC นี่ค่ะ พี่ต้องเอาไปต้มแล้วก็เขี่ยออกเลย เพราะว่าไม่สามารถที่จะกระเทาะได้เนาะ เพราะว่าความแข็งแรงของเขานี่สร้างไว้เพื่อที่จะอยู่รอดในหน้าหนาวนะคะ FC นี่ เนี่ย มันไม่ได้เลย มันจะโดนมือเจ้าของเด้อ Wanapa เด้อ โอ้โห อย่าหามากินเลยค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะบอกเพื่อนแล้ว ถึงจะอยากกินขนาดไหนก็อย่าหามาเลย เพราะว่ามันกระเทาะไม่ได้ค่ะ FC นี่ ล้างครกเลย เอ้ย ล้างไอ้นี่เลย นี่ค่ะ FC มันกระเทาะไม่ได้ค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะต้องเอาไปต้ม แล้วก็เขี่ยออกค่ะ อันนี้เน่า พี่ต้องเอาไปต้มแล้วก็เขี่ยออกว่าคอยดูซิว่า มันจะรอดให้พี่เอยมันจะเขี่ยได้ไหมเนาะ FC เนาะเดี๋ยวพี่จะเอาไปแกง เอ้ยขี้เหล็กค่ะนี่ดูกระเทาะจนมีดแหว่งค่ะ FC มันก็ไม่นั่นเนาะ โอเคค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะต้องต้มแล้วก็เขี่ยก่อนเนาะเดี๋ยวพี่จะเอามาให้ FC ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ FC ตอนนี้พี่ก็แกงขี้เหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ FC ถึงแม้ว่าจะมีหอยไม่เยอะนะ แต่ว่าเราก็อย่าไปคิดเลยค่ะ เพราะว่าหอยผอมมากค่ะ FC และนี่ค่ะ รสชาติก็อื้อหือฝีมือพี่นี่ไม่ตกอยู่แล้วค่ะ FC สีสันน่าทานมากค่ะ และก็รสชาตินี่ไม่ต้องบอกใครเลยนะคะ FC อร่อยสุดๆเลยค่ะ ฝีมือพี่ค่ะ นี่ค่ะจากหอยจุ๊บของเดนมาร์กนะคะ ก็พี่ก็จะบอกเพื่อนว่าไม่ต้องเอามาให้แล้วเพราะว่าหอยจุ๊บนี่มันผอมมากค่ะ และแงะออก แงะก็ไม่ออกค่ะ แงะออกมาก็ได้นิดเดียวค่ะ เพราะว่าพี่ทำคลิปผิดพลาดนะคะ FC ก็เลยไม่ได้อัดเสียงไว้เนาะพี่ก็เปิดลำโพงและทำใหม่ แต่ว่าก็ไม่ได้ผลค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ FC ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย